รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไม่โดนแป้งก็ให้โดนแป้งไม่อะไรพลิกกลับได้เลยเพราะเราใส่ถุงมือ เลยรสชาติเป็นยังไง
ลองเพิ่มอีกสักบท ข้อสำคัญของการเขียนกลอนที่มีคุณค่าคือทิ้งท้ายให้สังคมคิด
สนับสนุนโดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กรมกิจการเด็กและเยาวชน
สวัสดีค่ะ พบกับนิรมนเมธีสุวกุลในรายการวัยอันตรายเด็กกล้าดีค่ะ วันนี้เป็นเรื่องราวดีๆ จากที่ทางใต้ไกลมากเลยนะคะ เราไปกันที่ตำบลเสาเภาค่ะ อยู่ที่อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่นั่นนะคะ ผู้บริหารและก็สมาชิกสภาเด็กและเยาวชน เขาสนใจเรื่องการประพันธ์ โคลงฉันกาบกลอน แล้วก็สนใจว่าจะนำความรู้เรื่องนี้ของเด็กๆ มาช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์ในชุมชนได้อย่างไรทำได้จริงด้วยนะคะ แต่จะทำแบบไหนไปดูตัวอย่างก่อนค่ะ
ลูกเกลียใจให้ถู
คือให้น้องได้ลองทำกันจริงๆ โดยที่ทุกคนนั้นก็สัมผัสอยู่ตรงนั้นเช่นกันครับ
ลูกแป้งที่เราบดละเอียดแล้วเอามาโรยแบบนี้นะคะ
มันดีค่ะ เราจะได้รู้วิธีการทำรู้ทุกขั้นตอนนะคะ แล้วเราสามารถนำทุกสิ่งทุกอย่างไปเขียนในกลอนได้ค่ะ
ความสามารถด้านวรรณศิลป์ด้านการประพันธ์เนี่ยต้องอาศัยทั้งใจรักและการฝึกฝนนะคะ เด็กๆสภาเด็กและเยาวชนตำบลเสาเภาอำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช เขาสนใจเรื่องนี้ฝึกฝนกันเป็นประจำ มีงานประกวดบทกวีบทกลอนที่ไหนส่งตลอด แต่ว่าวันนี้ที่จะมาเล่าให้ฟังเพราะว่ากิจกรรมแตกต่างออกไปจากเดิมค่ะ เด็กๆคิดว่าจะทำยังไงถึงจะเอาพลังแห่งการประพันธ์วรรณศิลป์เนี่ยไปช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์ในชุมชน เรื่องราวจึงเริ่มต้นขึ้นค่ะ
วัดขรัวช่วยอำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช คือสถานที่ที่สภาเด็กและเยาวชนตำบลเสาเภานิยมใช้เป็นที่รวมตัวกันค่ะ
นุกอีคือว่าตอนเกมพระราชาพี่โอยปิดท้ายไง
วันนี้ประธานสภาเด็กและเยาวชนตำบลเสาเภานัดน้องๆมาคุยกันเพื่อเตรียมความพร้อมความเข้าใจก่อนจะออกปฏิบัติภารกิจสำคัญค่ะ
ซึ่งมันจะทำ กรรมวิธีทุกอย่างที่เราได้ลงไปทำในวันนี้
พี่แสน แสนภูมิกล้าอยู่เป็นประธานสภาเด็กและเยาวชนตำบลเสาเภาที่กวาดรางวัลทางด้านวรรณกรรมระดับภาคและระดับชาติมาหลายเวทีแล้วค่ะ
พยายาม เอามาเขียนให้ได้มากที่สุด วันนี้นะน้องเพียน จะ พาน้องไปเขียนเรื่องเกี่ยวกับการทำ ข้าวหมาก
เริ่มต้นก็สร้างความประหลาดใจให้กับน้องๆสภาเด็กกันเลยค่ะ ทุกครั้งทุกทีเคยนัดเขียนกลอนกันอย่างเดียวแต่ครั้งนี้เหมือนจะมีอะไรมากกว่านั้นค่ะ
ทำให้ผลิตภัณฑ์ของวันเราเนี่ยมีมนต์เสน่ห์ นอกจากว่าข้าวหมากมันเป็นภูมิปัญญาที่ว่าตกทอดมาแล้วซึ่งเราออกกลอนเนี่ยเป็นมรดกภูมิปัญญาของบรรพชนของเราแถวเนี้ยเอามาใส่รวมกันอีกทีหนึ่ง
นับเป็นโปรเจกต์ที่ไม่ธรรมดาเลยค่ะสำหรับความคิดที่จะลงพื้นที่เก็บข้อมูลแล้วนำมาเขียนบทประพันธ์ให้กับทั้งของกินและของฝากในชุมชน
ปกติเรารวมตัวกันในเรื่องการเขียนกลอนอยู่แล้ว แต่ครั้งนี้อะไรมันคือเหตุผลที่แบบชวนน้องๆไปเก็บข้อมูล ลงไปหัดทำแล้วเขียนเกี่ยวกับเรื่องราวที่มันมีอยู่ในชุมชน
ในการเขียนแบบนี้เหมือนกับการจดบันทึกไว้อย่างหนึ่งเพื่อที่จะเป็น ข้อมูลในให้กับคนรุ่นหลังและอีกอย่างหนึ่งการเขียนเป็นบทกวีหรือว่าเป็นบทร้อยกลองมันสามารถที่จะจดจำได้ง่ายเพราะมันมีท่วงทำนองอยู่แล้วของมันครับเหมือนกับเป็นวรรคทองอะไรแบบนี้ครับ
นี่แสดงว่ามีความคาดหวังกันว่าจะสร้างวรรคทองข้าวหมาก
ใช่คือต้องสั้นๆแล้วก็เอาใจคนอ่านคืออ่านปุ๊บอยากต้องกลับมาซื้ออีก
เมื่อพูดคุยทำความเข้าใจและเห็นพ้องต้องกันแบบนี้แล้วก็ถึงเวลาเคลื่อนพลของคนเขียนกลอนค่ะ
ขอโทษทีนะครับพอดีว่ามาใช่ สวัสดีครับ
เมื่อถึงบ้านป้าแมวเจ้าของสูตรข้าวหมากที่สภาเด็กและเยาวชนนัดหมายไว้ เด็กๆก็รีบบอกถึงความตั้งใจกันอีกทีค่ะ
ครับนี่คือกลุ่มเยาวชนตำบลเส้าพอครับเป็นนำมาทำกิจกรรมเขียนฟันวรรณศิลป์ซึ่งเป็นการเขียนกลอนเขียนกาบซึ่งวันนี้วาวมาข้อความรู้ในการ ทำแป้งข้าวหมาก ในการที่ว่าเดี๋ยวไปเขียนกลอนใช่ครับเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น
เรื่องการทำข้าวหมากใช่ไหม
ครับ
การทำข้าวหมากมันก็ต้องเริ่มต้นมาจากเราต้องมีลูกแป้งก้อนเป็นหลักของการทำข้าวหมากเลยซึ่งจะบอกตรงนี้ก็คือว่าเหมือนที่นี่เป็นต้นตำรับของลูกแป้งข้าวหมาก ของที่ชนของจังหวัดนครก็ว่าได้เคยทานกันไหมข้าวหมาก
นี่เนี่ยเคยคือเป็นคนชอบ
เคยชอบใช่ไหมนี่มาวันนี้เลยเดี๋ยวให้ชิมกันนะว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะคะลอง
<laughs> เหมือนกันนะว่าที่เคยกินมันจะชุ่นหมากกลิ่นมันจะขึ้นมูกเลยแต่ว่านี่มันจะเอาไปทางว่า
เลยรสชาติเป็นยังไง
มันอยากกินต่อ
เป็นยังไงบ้างคะแต่ละคนที่ชิมกันไปแล้วนั่งนิ่งเลย นั่งนิ่งนี่คือยังไงอ่ะเริ่มจากซีเปียก่อน
อร่อยกว่าที่ทานตามท้องตลาดทั่วไป
แล้วน้องสาวล่ะคะ
แปลกๆค่ะ <laughs> มันแปลกๆเพราะไม่เคยชิมที่ไหนมาก่อนนะคะ มันก็โอเคค่ะ อร่อยดี
เรามาดูกันว่านี่อาจจะมีคำว่าแปลกๆ แล้วมิวสิกล่ะคะ
ก็อร่อยค่ะ ก็ไม่เหมือนกับท้องตลาดแต่ก็ชิมครั้งเดียวพอค่ะ
แต่ว่าดูแล้วพี่สังเกตตอนชิมเมื่อกี้พี่แสนดูฟินสุด
คือปกติเป็นคนชอบกินข้าวหมากอยู่แล้วครับ แล้วก็รสชาติที่มันแตกต่างจากที่อื่นก็คือว่าที่อื่นมันจะ ฉุนกลิ่นจะขึ้นจมูกมากกว่าแต่ที่นี่มันคือมันหอมแล้วก็หวานอย่างลงตัว
นี่เป็นเหตุผลว่าเลยเลือกที่จะมาบันทึกใช้กับกลอนบันทึกเริ่มต้นที่ตรงนี้พร้อมไหมคะ หรือว่าพอชิมไปแล้วมึนแล้วตอนนี้
พร้อมค่ะพร้อม
เดี๋ยวเราไปตามเด็กๆทำข้าวหมากกันค่ะ
ข้าวหมากเขาจะมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ รสชาติก็จะออกหวานๆ การที่เด็กๆได้ลิ้มลองแบบนี้ ก็จะเป็นแรงใจอย่างหนึ่งที่ทำให้เขาจะเขียนเรื่องราวของข้าวหมากได้อย่างแบบถูกต้องแล้วก็ inner มา เด็กๆบอกว่าบางคนนะเพิ่งกินข้าวหมากเป็นครั้งแรกก็มีค่ะ แล้วพอจะต้องแต่งออกมาเป็นบทกลอนจะต้องทำยังไงล่ะ ยังแต่งไม่ได้หรอกต้องลองทำก่อนค่ะ
สร้างสุขสู่สังคม โดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กรมกิจการเด็กและเยาวชน
กรมกิจการเด็กและเยาวชน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ร่วมกับภาคีเครือข่ายมูลนิธิพลังที่ยั่งยืนปตท.เปิดศูนย์เรียนรู้พลังงานทดแทน อาคารประหยัดพลังงาน ติดตั้งโรงเรือนปลูกผักกลางมุ้งให้กับสถานแรกรับเด็กชายปักเกร็ด หรือบ้านภูมิเวศ ใช้เป็นอาคารเรียน ฝึกอาชีพเกษตรกรรมให้เด็กที่ประสบปัญหาทางสังคมในรูปแบบต่างๆ เช่น เร่ร่อน ขอทาน พลัดหลง กลุ่มเสี่ยง ผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ เด็กที่ถูกเลี้ยงดูไม่เหมาะสม ถูกละเมิด เป็นต้น เปิดโอกาสให้เด็กเยาวชนเรียนรู้และพัฒนาตนเอง นำทักษะที่ได้ไปปรับใช้สำหรับประกอบอาชีพในอนาคต
ขั้นตอนเนี้ยเป็นขั้นตอนที่เราจะต้องเอาแป้งที่เราบดละเอียดแล้วเอามาโรยให้ทั่ว
วัยอันตรายเด็กกล้าดีวันนี้อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เด็กๆสภาเด็กและเยาวชนตำบลเสาเภาเขาจะลงมือทำข้าวหมากกันแล้ว ต้องถ่ายทำมาฝากทุกๆคนจะได้มีความรู้ด้วย และจะได้รู้ว่ากิจกรรมของเด็กๆเป็นอย่างไรค่ะ
ถึงเวลาที่เด็กๆจะได้ทำข้าวหมากแล้วค่ะ เริ่มต้นจากการล้างข้าวเหนียวที่นึ่งแล้วประมาณ 3-4 น้ำ ข้าวเหนียวจะได้ไม่ลื่น และทำให้ผงแป้งข้าวหมากติดที่ตัวข้าวได้ดียิ่งขึ้นค่ะ มือใหม่ก็จะมีอาการเกร็งๆแบบนี้ล่ะค่ะ
ซึ่งลูกเกลี่ยใจให้ทั่วไอ้นี่เทตรงนี้ก็ได้เลย
พอข้าวเหนียวสะเด็ดน้ำก็เกลี่ยใส่ถาด ตั้งทิ้งไว้ให้เย็น
นี่ข้าวเหนียวที่เราล้างจนสะอาดเลยนะได้เลย
แล้วก็ถึงเวลาที่เด็กๆจะได้ช่วยกันโรยผงแป้งข้าวหมากแล้วค่ะ
นะ เสร็จแล้วก็ เราจะอาจจะพลิกกลับแบบนี้อีกทีนะตอนที่ตั้งไว้เย็นๆกาเพื่อให้มันเย็นสนิทเย็นสนิทแต่ขั้นตอนเนี้ยเป็นขั้นตอนที่เราจะต้องเอาแป้งที่เราบดละเอียดแล้วเอามาโรยแบบนี้นะคะโรยให้ถั่วโรยบนให้ถั่วเสร็จเนี่ยแบบนี้นะแล้วก็พลิกล้างให้ถั่วแบบนี้นะลองทำดูนะง่ายมากโรยให้ถั่วข้างบนก่อนแล้วก็พลิกให้กระจายถั่วแล้วค่อยเอามาเก็บใส่ภาชนะอื่นได้ลองเอาเลยลูกลองทำกันดูเนี่ยเป็นหม้อคนแต่แรกเขาจะใส่หม้อข้าวหม้อเทมแล้วก็ตัก
นักกลอนของเราทุกคนตั้งใจกันน่าดูเลยค่ะ
แป้งกินสดทั้งหม้อเลยเนี่ยคือเขาคอยมาถึงจาก เนี้ยจาก
ช่วยกันโรยผงแป้งข้าวหมากแบบมีสมาธิมากๆ
ให้ดูในมดจ้ะให้ดูในคลุกข้าวกันแล้วให้ดูในมดเลย เนี่ยสามารถเวกดูได้นะถ้าหมักไปมันก็พังมันก็คมเหมือนนะแต่ว่าเอาให้พอดีพอดีนะ
นี่ที่ว่ากลิ่นหอมนี่มันน่าจะก็ได้เป็นได้ค่ะ
จากเนี้ยจากเชื้อยีสต์ลูกแป้งนี่แหละที่เราตั้งไว้เลยมันกลิ่นมันจะหอมหอมวันเดียวมันก็ออกน้ำเลยนะแต่มันจะไม่หวานเหมือนเราอันมันจะอาจจะมีรสออกปลาแรมปลาแรมเปรี้ยวนิดหนึ่งหรือว่าหวานแบบไม่มาก
คลุกเคล้าผงแป้งข้าวหมากกับข้าวเหนียวจนเข้ากันดีแล้ว ก็ตักใส่กระปุกปิดฝา เก็บไว้ในอุณหภูมิปกติ 2-3 วัน ก็เป็นข้าวหมากหวานๆหอมๆพร้อมรับประทานค่ะ
วันนี้เด็กๆเขาบอกแล้วว่าเขาอยากจะมาเขียนกลอน
ค่ะ
ให้กับผลิตภัณฑ์ให้กับข้าวหมากของปลัดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คาดหวังว่ากลอนที่มันจะเกิดขึ้นจากเด็ก
<laughs> คงหวานหอมอร่อยแล้วก็มีชื่อเสียง ลือไกลไปทั่ว
ๆแล้วคิดว่าการที่เขาได้มันอาจจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆเพิ่งทดลองครั้งแรกได้แต่ก็ได้ทำได้มีส่วนร่วมอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
คิดว่าน่าจะทำให้เขาเขียนกลอนได้ชัดเจนขึ้นอย่างนี้ไหมคะ
คิดว่าชัดเจนขึ้นเพราะวันนี้สอนทุกวิธีการสอนทุกขั้นตอนแบบกลับไปทำได้อะค่ะ
กลับไปก็ทำได้ด้วยนอกจากจะไปเขียนกลอนได้แล้วคือไปทำข้าวหมากเองก็ได้
ใช่ อาจจะสอนแม่ได้
เราเรียนรู้มาตั้งแต่เช้าแล้ว แล้วก็เมื่อกี้ก็มาเริ่มกระบวนการทำมาจนถึงตอนนี้ค่ะ มีคำมีความในใจ ที่กลอนอะที่คิดไว้ในใจอะได้มาบ้างหรือยังคะ
ได้มาบ้างแล้วค่ะ
พี่ขอฟังนิดนึงได้ปะ
ได้ค่ะ
จ้ะ
ประหลัดแมวบอกเรื่องราวทำข้าวหมาก นำเข้าปากกลมกล่อมรสหอมหวาน
ให้ฟังวรรคหนึ่งก่อน
สองวรรคก่อนค่ะใช่
สองวรรคก่อน สิเปียได้คำแบบเนี้ย
ค่ะ
มาตอนไหนช่วงไหนที่ทำ
ก็เหมือนวรรคแรกก็คือตรงตัวเลยค่ะประหลัดแมวบอกเรื่องราวทำข้าวหมากเพียงแค่สิ่งที่มันโดดเด่นมากคือมันมีสัมผัส แล้วเหมือนวรรคที่สองคือนำเข้าปากกลมกล่อมรสหอมหวานก็คือเกิดจากตอนเช้าที่เราได้ทานจริงๆก็คือความจริงก็คือมันรสหอมหวานจริงๆค่ะ
นี่คือจากที่ชิมเมื่อเช้าได้มาอีกหนึ่งวรรคพี่ก็ชิมเหมือนกันหมดไปอย่างเดียวเลยค่ะไม่ได้อะไร
นี่ก็คือประโยชน์ของการได้ลงมาพื้นที่มาทำจริงๆค่ะ
ทำตั้งแต่นึ่งข้าวเหนียวร่อนแป้งแล้วก็มาเป็นบรรจุใส่กลองคือให้น้องได้ลองทำกันจริงๆโดยที่ทุกคนนั้น ก็สัมผัสอยู่ตรงนั้นเช่นกันครับ
มันดีค่ะเราจะได้รู้วิธีการทำรู้ทุกขั้นตอนนะคะแล้วเราสามารถ นำทุกสิ่งทุกอย่างไปเขียนในกลอนได้ค่ะ
ในที่สุดการทำข้าวหมากครั้งแรกในชีวิตของน้องๆสภาเด็กและเยาวชนตำบลเสาเภาก็สำเร็จสมความตั้งใจค่ะหลังจากนี้ก็ต้องนำเสน่ห์ของข้าวหมากที่น้องๆได้สัมผัสด้วยตนเองทั้งการชิมและลงมือทำมาถ่ายทอดผ่านชั้นเชิงทางการประพันธ์ค่ะ
ก็จะต้องรอให้ข้าวเหนียวกับยีสต์เนี่ยมีปฏิกิริยากัน หมักกันไว้สัก 2 วันก็จะเริ่มทยอยรับประทานได้แล้วนะคะ แต่วัตถุประสงค์ไม่ได้ทำเพื่อจะกินทำเพื่อที่จะเขียนบทกวีบทกลอนประดับในผลิตภัณฑ์ สักครู่ไปดูกันค่ะว่าผลเป็นอย่างไร
สภาเด็กและเยาวชนจะสำเร็จได้ต้องร่วมใจและสามัคคีกัน ถ้าเจอปัญหาอะไรต้องฝ่าฟันไปด้วยกันค่ะ
สร้างสุขสู่สังคม โดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กรมกิจการเด็กและเยาวชน
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะวันนี้เราก็มีเรื่องที่จะมาแจ้งประชาสัมพันธ์ทางท่านสื่อมวลชนได้รับทราบ
กรมกิจการเด็กและเยาวชน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ผลการพิจารณาขอเรียนเชิญ
ประกาศผลคัดเลือกเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ หน่วยงานและผู้ทำคุณประโยชน์แก่เด็กและเยาวชน ประจำปี 2561 11 สาขากิจกรรม จำนวน 148 ราย เช่น ครูสามารถสุทะ ครูผู้สอนในพื้นที่ห่างไกล ตูนบอดี้สแลม ศิลปินวิ่งการกุศล 9 คนละ 9
ปีนี้มีผู้ส่งผลงานทั้งสิ้น 793 รายนะคะ
ผู้ส่งเสริมกิจกรรมเด็กและเยาวชนในด้านต่างๆ นักวิจัยรุ่นเยาว์ ผู้บริหารสภาเด็กและเยาวชน เป็นต้น โดยทั้งหมดเตรียมเข้ารับพระราชทานรางวัลจากองคมนตรี ในวันเยาวชนแห่งชาติ 20 กันยายน 2561
วันนี้เรามาเขียนในเรื่องข้าวหมากให้เห็นถึงความเป็นตัวตนของคนบ้านเรา
ช่วงคลิปเด็ดสภาเด็ก สภาเด็กและเยาวชนจังหวัดอุตรดิตถ์ทำหน้าที่วิทยากรนันทนาการให้กับผู้สูงอายุอำเภอพิชัย ในโครงการโรงเรียนเตรียมใจวัยลำดวน สร้างความสุขเสียงหัวเราะและรอยยิ้มให้กับผู้สูงอายุจำนวนมาก สภาเด็กและเยาวชนจังหวัดนครปฐมร่วมกับภาคีเครือข่ายเปิดพื้นที่สร้างสรรค์ Sharing Economy สร้างลานกิจกรรมให้เด็กเยาวชนโชว์ศักยภาพตามความถนัดทางด้านดนตรี ศิลปะและการแสดง งดเหล้าเข้าพรรษาเป็นกิจกรรมที่หลายฝ่ายร่วมกันรณรงค์ สภาเด็กและเยาวชนตำบลหัวเสือ โรงเรียนสวงวิทยาคม อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ เดินรณรงค์ชักชวนให้ลดละเลิกดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นเวลา 3 เดือน
เด็กๆแต่ละที่ก็มีกิจกรรมที่ต่างๆกันนะคะ อย่างที่ได้ทยอยนำเสนอ ใครเห็นกิจกรรมน่ารักหรือว่าที่มีคุณค่าของเด็กๆ ส่งมาทางรายการได้เลยค่ะสำหรับวันนี้เราก็ดีใจมากเลย เนื่องจากได้เห็นรูปแบบการทำกิจกรรมที่แปลกแตกต่างจากที่เคยเล่ามา วันนี้หลังจากได้รู้ได้เข้าใจกระบวนการต่างๆ เกี่ยวกับข้าวหมากแล้ว ก็เริ่มลงมือแต่งบทประพันธ์ค่ะ ที่น่าสนใจก็คือต่างคนต่างแต่ง แต่ว่าวรรคทองของใครจะได้รับเกียรติติดอยู่ที่ผลิตภัณฑ์ของชุมชน ติดตามค่ะ
น้องวันนี้จากที่เราได้ลงในการทำข้าวหมากวันนี้เรามาเขียนในเรื่องข้าวหมากแต่เขียนยังไงให้ข้าวหมาก ให้เห็นถึงความเป็นตัวตนของคนบ้านเราพี่เลยให้ว่าข้อว่าข้าวหมากรากภูมิปัญญา ข้าวหมากรากภูมิปัญญาในเนี้ยเรามาเต
ได้เวลาเขียนกลอนกันแล้วค่ะ ประธานสภาเด็กและเยาวชนตำบลเสาเภาย้ำประเด็นที่จะต้องมีในบทประพันธ์กับน้องๆอีกครั้ง
เช่นว่า เราอาจจะเขียนกรอบว่า ข้าวหมาก วิธีทำยังไง ซ่องอาจจะเป็นการชมรสอาหารซ้ำเพื่อที่จะให้กลอนมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นเราอาจจะ เปรียบเทียบกับ อะไรดี
ไม่ต้องเปรียบก็ได้ก็ให้บอกเลย
ส่วนใครจะเขียนด้วยฉันทลักษณ์แบบไหนก็แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ
ข้อสำคัญของการเขียนกลอนที่มีคุณค่าข้อสำคัญของการเขียนกลอนที่มีคุณค่าคือทิ้งท้ายให้สังคมคิด
ถึงเวลาคิดและเขียนนี่เงียบมากจริงๆค่ะ ทุกคนต่างก็ใช้สมาธิกันเต็มที่
นี่หนึ่งบทถูกไหมหนึ่งบท สองบท
พอเขียนไปได้สักพักก็เริ่มมีเสียงแล้วค่ะคุยกันไปปรึกษากันไปเพื่อให้ได้บทประพันธ์ที่ถ่ายทอดถึงความเป็นข้าวหมากออกมาให้ชัดเจนที่สุดค่ะ
แล้ว อันนี้บทที่สาม ถ้าตรงนี้บทที่อันนี้บทที่สาม บทที่สามได้ยังไงมันไม่มีสัมผัสระหว่าง บท
ลูกแป้งมนกลมเพาะบ่มปัญญา จึงเป็นข้าวหมากของฝากล้ำค่า รสชาติตรึงตราสินค้าบ้านเรา
ลองเพิ่มอีกสักบทคือเพิ่มไม่เห็นกรรมวิธีการทำก็ได้จดจำเป็นตำนานว่าข้าวหมากคือรากเรา จบดี ข้าวหมากคือรากเรา
เปรียบดั่งภูมิปัญญาคือคุณค่าคนในบ้าน จดจำเป็นตำนาน ว่าข้าวหมากคือรากเรา
ดี
มีขอความคิดเห็นบ้างค่ะ จากพี่แสนค่ะ
มีประโยคไหนที่เรารู้สึกติดขัดบ้างไหมคะ
เป็นสัมผัสค่ะ ยังหาลงไม่ได้ค่ะวรรคที่สวยคำสวยยังลงไม่ได้ค่ะ
น้องเตยแต่งเป็นรูปแบบไหน
เป็นกลอนสุภาพค่ะกลอนแปดกลอนสุภาพ
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยเสร็จแล้วค่ะ
ขอฟัง บทข้าวหมากหน่อยสิ
โอเคค่ะ ข้าวเหนียวนึ่งตั้งให้แห้งลูกแป้งใส่ เติมวิถีเติมหัวใจให้ล้ำค่า ตำรับเก่าเลิศล้ำเป็นตำรา รกปู่ย่าฝากเลือดไว้ในใจตน เพียง2 วันปรุงใส่ได้รสล้ำ เพียงหนึ่งคำลิ้มรสปรากฏผล สูตรยายนอบสู่ป้าแมวแพร้วเลิศล้น ผลิตภัณฑ์แห่งตำบลล้นปัญญา ให้เห็นเกี่ยวกับ ขั้นตอนการทำค่ะ แล้วก็ที่มาของอันนี้ค่ะ คนที่คิดข้าวหมากค่ะ
ในนี่เป็นเสียงอุ่นนั้นถึงเอามารวมมันท่องมัก
แล้วเวลาสำคัญก็มาถึงเมื่อทุกคนต้องช่วยกันลงมติว่ากลอนของใครจะได้นำไปติดไว้ที่กระปุกข้าวหมากค่ะ
นี่ ตำรับเก่า ใช้เป็นการเชิญ ข้าวเหนียวนึ่งตั้งให้แห้งลูกแป้งใส่เห็นภาพนะเห็นภาพกรรมวิธี ถ้าจะเอาบทเดียวพี่ว้าเกวักจบถ้าสำหรับพี่ที่จะเอาไปติดเป็นโลโก้พี่คิดว่าของเตยเพราะหนึ่งเนื้อหากระชับที่สุดแต่ถ้าจะเอาเผยแพร่ในอินเทอร์เน็ต พี่ว่าได้ทุกคน
มันต่างกันมากเลยค่ะ ถ้าเราเขียนแบบจินตนาการเราคือ มันยังไม่ถูกสุดอะค่ะ มันเป็นแค่ความคิดเราอะค่ะ
เราได้งานทั้งหมด5ชิ้นโจทย์ของมันก็คือเราจะเขียนเพื่อที่จะเอาไปติด เป็นโลโก้ของผลิตภัณฑ์ เราก็เลือกของเตยซึ่งเตยเขียนเป็นกลอนสุภาพแค่2บทกระชับและด้วยเนื้อหาที่มันลงตัวเราก็เลยระดมความคิดกันทั้ง5คนว่าเอาของเตยเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็มาเกลากันใหม่อีกทีหนึ่งเพื่อให้มันมีกลิ่นอายมันมีวรรคทองและอยู่ในผลงานนั้นให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
ผลงานออกมาดีมากเลยนะคะ ข้าวเหนียวนึ่งตั้งให้แห้งลูกแป้งใส่ เติมวิถีเติมหัวใจให้เห็นผล เพียงหนึ่งคำลิ้มรสสะกดมน ชาวสีชนสืบข้าวหมากฝากลิ้มลอง นี่เวลาไปที่สีชนนะคะ มองหาข้าวหมากที่เด็กๆเขาแต่งบทกวีด้วย คือที่ชอบคืออะไร แต่ละคนสร้างงานของตัวเอง แต่ในที่สุดกลายเป็นงานส่วนรวม ช่วยกันดูช่วยกันตกแต่ง จนได้บทกลอนดีๆแบบนี้ นี่เป็นเพียงแค่ตัวอย่างหนึ่งของการได้เห็นเด็กๆ หัดทำงานรวมกันเป็นกลุ่ม และส่งผลดีต่อชุมชนตนเองด้วย ใครมีเรื่องราวดีๆ อยากจะบอกเล่าแบบนี้ ส่งเรื่องราวมาที่ทีมงานวัยอันตรายเด็กกล้าดีนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ